สวัสดีค่ะวันนี้ Origami Oh My God จะมาสอนพับนกยูงรำแพนหางค่ะ เริ่มจากพับครึ่งนะคะ เสร็จแล้วพับอย่างนี้ค่ะ สามเหลี่ยม ให้ด้านที่เปิดออกอยู่ด้านบนนะคะ เสร็จแล้วกลับข้าง พับสามเหลี่ยมอีกเหมือนกัน แล้วมันจะมีที่เปิดตรงนี้นะคะ เราก็เปิดออกค่ะ กางออกเลย จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ พับ กลางช่องช่องหนึ่งออกมานะคะ แล้วก็พับลงไปอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วเก็บไว้ด้านข้าง ช่องถัดมาที่ติดกันนะคะ ทำเหมือนกัน เราจะทำแค่2อันค่ะ เสร็จแล้วด้านนี้ฝั่งตรงข้ามกางออกแบบนี้นะคะ ด้านนี้เราก็ปิดไป จะได้เป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ ฝั่งตรงข้าม เราจะพับสามเหลี่ยมแบบนี้ เข้าหาตรงกลาง พับลงค่ะ เสร็จแล้วกางออก เราจะได้รอยอย่างนี้ แล้วก็พับตามรอยไปเลยค่ะ ถ้าเรากรีดรอยไว้เรียบขั้นตอนนี้เราจะทำง่ายนะคะ พยายามกรีดให้เรียบ เสร็จแล้ว จะได้อย่างนี้นะคะ พับให้ได้รูปนี้ ส่วนที่เป็นหางอยู่ด้านบนนะคะ ได้รูปนี้เสร็จแล้วเราก็พับเข้าเลย พับครึ่งตามแนวนี้นะคะ เราจะให้ฝั่งที่แหลมๆนี้เป็นส่วนท้องของนกยูง เพราะฉะนั้นเราพับส่วนหัวขึ้นแบบนี้นะคะ กางออก จะได้ส่วนหัวค่ะ เสร็จแล้วพับหัวลง แบบนี้นะคะ จะได้นกยูงรำแพนหางได้ด้วย เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆ แต่สวย ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ